ก็สวัสดีนะพาทุกคนครับมาชมขบวนรถสินค้าที่ หกศูนย์สอง นะครับ ที่กำลังจะผ่านสถานีรถไฟอยุธยานะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้รถจักรอะไรทำขบวนนะครับ มาแล้วครับ หกศูนย์สอง ครับ ได้รถจาก จี เอ นะครับ สี่ห้าสี่เก้า ทำขบวนนะครับ ส่วนในรางที่สองนะก็เป็นขบวนรถดีเซลรางรถเปล่านะครับจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางลพบุรีนะครับ ขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดห้านะครับ รอทำขบวนรถชานเมืองที่สามหนึ่งแปดพรุ่งนี้นะครับลพบุรีไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ